วันนี้มาพบกับจิตจารุวรรณอีกแล้วนะคะ กับหัวข้อ ยี่สิบ ปัญหาของคนเครือข่ายที่ต้องเจอและอาจจะทำให้พวกเราสตันไปเลยนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องของการหมดไฟนะคะ คือตอนแรกอ่ะมันก็ดีอยู่หรอกนะคะ แต่ทำไปทำมาเรารู้สึกว่าเป็นไงคะ เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ และเราก็ไม่อินกับมันนะคะ แล้วเคยเป็นไหมคะที่ในช่วงแรกๆของการทำธุรกิจอ่ะเรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจ มีความกระตือรือร้น อยากทำอยากสำเร็จนะคะ แต่พอทำไปทำมาเป็นไงคะ เรารู้สึกว่าเราเจอกับความท้าทายเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะใหญ่ก็ได้นะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นสาเหตุที่เราเนี่ยหมดใจท้อใจนะคะทำทำแล้วก็หยุด แล้วในที่สุดก็ค่อยๆเฟดตัวหายไปจากธุรกิจเครือข่ายนั่นเองค่ะ ค่ะ ลองคิดภาพตามดูนะคะ สมมุติว่าวันนี้คุณขับรถออกไปข้างนอก โดยไม่มีจุดหมายปลายทางนะคะ แต่คุณก็ขับไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักนะคะ เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวพักสลับกันไปอย่างเงี้ย เพราะเรางงไม่รู้ว่าจะไปไหนใช่ไหมคะ แต่ครั้นี้ว่าในที่สุดอะเราทนได้ไม่นานหรอกค่ะ เราก็ต้องหยุดกลับไปอยู่จุดเดิมนะคะ ในทางกลับกัน ถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณออกไปนะคะ โดยมีเป้าหมายนั่นก็คือว่า เป็นบ้านนะคะที่มีครอบครัวคนที่เรารักเนี่ยคอยอยู่นะคะ หรือไม่ก็เป็นที่ทำงานที่เขามอบหมายให้คุณต้องไปถูกไหมคะ คุณจะเป็นยังไงคะ รู้สึกว่ามันมีแรงกระตุ้นนะคะ แรงขับเคลื่อนที่จะไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้นะคะ โดยที่เราไม่มีเหตุผลที่เราจะหยุดระหว่างทางทำช้าๆ หรือว่าเลิกเลิกที่จะไปในจุดนั้นถูกไหมคะ นั่นแหละเขาเรียกว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเราถึงได้ตรงไปในจุดที่เราต้องการนั่นเองค่ะ ในทางธุรกิจก็เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมายแค่อยากจะขายของได้เยอะๆนะคะ หรือว่าอยากจะมีรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งจุดนี้มันก็โอเคนะคะ แต่มันไม่มีพลังมากพอที่จะดึงให้คุณเนี่ยอยู่กับเป้าหมายนี้มากนักเพราะมันเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะ มันไม่มีแรงผลักดันมากมายที่จะทำให้เราน่ะไปไขว่คว้ามา คือได้ก็ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในทางกลับกันค่ะ ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน นั่นหมายถึงว่าเรามีพลังชีวิตนะคะ และพลังเนี้ยมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะมันจะทำให้คุณน่ะตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหตุผลที่จะต้องลุกขึ้นสู้ในทุกๆวัน ไม่ทำก็ไม่ได้ค่ะนั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าพลังขับเคลื่อนของชีวิตเรา คำถามคือ คุณเคยถามตัวเองจริงๆไหมคะว่าทำไมคุณถึงอยากสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนะคะ ซึ่งเหตุผลนั้นอาจจะเป็นว่าคุณอยากจะปลดหนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ หรือคุณอาจจะอยากอยู่กับลูกนะคะ อยากมีเวลาที่จะเลี้ยงลูกทั้งวันโดยที่ไม่ต้องทิ้งพวกเขาเนี่ยออกไปทำงานอย่างนั้นไหมนะคะ หรือว่าคุณอยากจะซื้อบ้านนะให้ครอบครัวของตัวเอง หรืออาจจะเป็นที่ว่าคุณอยากจะพิสูจน์ให้กับคนที่ดูถูกคุณน่ะเขามองเห็นว่าคุณทำได้นะคะ หรืออาจจะเป็นที่ว่าคุณน่ะอยากจะ มีรายได้หรือรายได้เสริมให้เพียงพอกับสิ้นเดือนที่คุณต้องมีค่าใช้จ่าย เพราะถ้าคุณไม่รู้ว่าทำไม คุณไม่มีพลังมากพอที่จะ ทนทานต่ออุปสรรคที่มันถาโถมเข้ามาในระหว่างการทำงานได้หรอกค่ะ จำไว้นะคะว่าเป้าหมายที่เบลอๆนะคะ มันจะให้พลังงานแค่ชั่วคราว แต่ถ้าเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ มันจะให้พลังงานนะคะ ให้เราก้าวต่อไปจนถึงฝันได้นั่นเองค่ะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเป้าหมายของเราไม่ชัดนะคะ วันนี้จิตมีสามวิธีมาฝากค่ะ วิธีแรกนั่นก็คือการเขียนเป้าหมายลงในกระดาษ โดยที่เราไม่เก็บไว้ที่ หัว <laughs> นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจำไม่ได้นะคะ เรื่องราวเรามีให้จำเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจดไว้ดีที่สุดค่ะ เช่นนะคะ อีกหนึ่งปี ฉันจะมีรายได้แสนบาทต่อเดือนในธุรกิจเครือข่ายให้ได้ คือเราตั้งเป้าหมายตัวเลขอะไรก็ได้ เราตั้งเป้าหมายไว้นะคะ โดยการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เพราะสิ่งที่คุณเขียนคือสิ่งที่คุณจะจริงจังกับมัน คุณอยากได้มัน เพราะฉะนั้นคุณจะได้มันมาครอบครองค่ะ ข้อสองนะคะ ผูกเป้าหมายกับความรู้สึกค่ะ คือเราอะถามตัวเองนิดนึงนะคะว่าถ้าเราสำเร็จในธุรกิจแล้วชีวิตของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไง อย่างเช่น พ่อแม่ยิ้มเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไปแล้ว มีลูกเลี้ยงแล้ว ส่งเสียให้เราแล้ว อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าลูกของเราก็ได้เรียนโรงเรียนที่ดีที่สุด อย่างเช่น เขาอยากเรียนอินเตอร์มันแพงใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็อยากให้ลูกอ่ะได้สิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราทำธุรกิจนี้แล้ว เราสามารถส่งเสียให้ลูกเราได้เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่เรารู้สึกดี ลูกก็ดีไปด้วยถูกไหมคะ นี่คือความเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราละ และสมมุติว่าถ้าเราเป็นหนี้ล่ะนะคะ เราก็ได้ปลดหนี้ ชีวิตเราสุขสบายขึ้น ไม่ต้อง แล้วเราก็มีรถมีบ้าน ไม่ต้องไป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มัน มันเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเองนั่นแหละนะคะ นี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่เราอ่ะสามารถจะมองเห็นได้ชัดเจน และมันจะเป็นพลังให้เราก้าวต่อไปได้อย่าง มั่นคง แล้วก็รวดเร็ว เพราะเราตั้งเป้าหมายไว้นั่นเองนะคะ ข้อสาม แตกเป้าหมายที่ใหญ่นะคะ เราตั้งเป้าหมายใหญ่ไว้ใช่ไหมคะ เราก็แตกให้มันเป็นเป้าหมายที่เล็กลงนะคะ เพื่อการทำงานที่ง่ายขึ้นนะคะ มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็ง่ายหน่อย ไม่งั้นนะถ้าตั้งเป้าหมายใหญ่เนี่ย โอกาสที่เราจะทำให้แบบ มันมันมันไปถึงจุดนั้นเร็วๆมันยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราซอยให้เป็นเป้าหมายเล็กๆ คือเราตั้งเป้าหมายไว้นะคะ คือวางไว้ก่อน เรารู้แล้วเป้าหมายเราชัดละเดือนละแสน สมมติเราอยากได้เดือนละแสนเนาะ แต่เราต้องถามตัวเองต่อว่าอ่ะแล้วเราต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้ได้เป้าหมายนั้นนะคะ ก็อย่างเช่นต้องมีลูกค้ากี่คนนะคะ ต้องมีคนมาสมัครใหม่ หรือเปลี่ยนให้เขาเป็นนักธุรกิจเนี่ยกี่คนในแต่ละวัน ในแต่ละอาทิตย์ ในแต่ละเดือนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถือว่าเป็นการซอยเป้าหมายให้เล็กนะคะ แล้วเราก็มาดูว่าเราทำได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ จะทำให้เป้าหมายใหญ่ที่เราวางไว้นะคะ มันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เพราะว่าถ้าเราซอยเป็นเป้าหมายเล็กๆ มันทำให้เราอ่ะมีผลลัพธ์ในทุกๆวันนะคะ เป้าหมายใหญ่ก็อยู่ไม่ไกลเลยจริงๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ จิตก็อยากจะบอกทุกคนว่า อย่าปล่อยให้ตัวเองหมดไฟโดยการที่เป้าหมายไม่ชัดนะคะ ให้คุณลองกลับมาถามตัวเองว่าทำไมคุณถึงอยากสำเร็จในธุรกิจนี้ แล้วใช้คำตอบนี้ให้เป็นเชื้อเพลิง แล้วก็เติมไฟด้วยนะคะ ให้ชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้า เพราะคนที่เป้าหมายชัดจะไม่มีวันแพ้ เขาอาจจะช้าบ้าง ล้มบ้าง แต่ไม่มีวันหยุดจนกว่าจะถึงฝันนะคะ แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเขียนเป้าหมายใหม่ ให้ชัดเจนกว่าเดิมหรือยังคะ มาเขียนเป้าหมายให้ชัดเจนด้วยกันค่ะ ถ้าอยากเรียนรู้เชิงลึกนะคะ ทักมาคุยกันค่ะ จิตมีลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้มาเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ